สวัสดีครับทุกคน สวัสดีมิตรรักช่อง N Game ทุกคนด้วยครับ เราอยู่ในเกม Fishing Superstar ตกปลามหาสนุกนะครับ เกมนี้เป็นเกมที่ผมเคยบอกไว้ว่าเล่นมาตั้งนานแล้วนะ เอ่อ เมื่อกี้เข้าไปล็อกอินมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ของรางวัลที่ส่งกลับมาเนี่ย มันเป็นแบบสิบปีอ่ะ <laughs> ก็ที่เล่นค้างไว้ก็ประมาณเลเวลสามสิบ สามสิบสองถึงสามสิบสาม ประมาณนี้ไม่แน่ใจเมื่อกี้แป๊บๆไปเดี๋ยวเรากดเข้าไปดูพร้อมกันว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมล็อกอินไว้กับ Facebook นะตอนนั้น แต่จริงๆแล้วไอ้บัญชีทางการของค่ายเกมนี้ผมก็มี แต่ผมลืมไปแล้ว ว่า <laughs> ใช้ อะไรยังไง อ่ะเดี๋ยวรอมัน loading แป๊บหนึ่ง มา โอเค อันนี้คือที่เราเล่นค้างไว้ตั้งแต่ เก้าถึงสิบ ปีที่แล้วนะครับ ไม่ซื้ออย่าเพิ่งขึ้นมาได้ไหมล่ะ เออ เงินก็เยอะ เลเวลสามสิบสาม ไป แต่เช็คของก่อนอันดับแรก โอเค มันสามารถฝึกฝนอะไรได้นะ เนี่ย เข้าไปฝึกฝนเข้าไป รู้สึกว่าจะใส่ของใส่อะไรได้นะ เห็นปะ มีเจาะอุปกรณ์ด้วย มีสร้างด้วย เชด สร้างไอเทมทำไงวะลืมไปแล้ว อืม ผสมชิ้นส่วน ถ่ายโอนการกระตุ้นอะไรก็ไม่รู้งงไปหมดแล้วทุกคน อืม โอ้โห เราไม่มีอ่ะ อันนี้ก็เป็นฝึกฝนนะครับ นี่ เนี่ยกดเข้าไปฝึกฝนเนี่ยมันก็จะมีบอกเห็นปะ รู้สึกว่าเราจะใช้อะไรวะ ตัว ตัวดาวรูป S อืม เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะ สักหน่อย โอเค มาบก็ให้ โอเค แล้วก็เอา เอาพลังแล้วกัน รู้สึกว่าพลังเราจะน้อยหน่อย โอเค สามร้อย โอเค ก็จะมีฉายา เนี่ย ฉายามันก็เอาไว้ใส่แบบ ให้มันแบบบัฟค่าโจมตีของเราเห็นป่ะเนี่ย สิบปีที่ผมใช้เนี่ย โจมตีเจ็ดร้อย skill เจ็ดร้อย โชคห้าร้อย อันนี้ผมเลือกใช้เลย เนี่ยมันมีหลายอันมากทุกคน ถ้า ใครเล่นก็มันจะค่อยๆทยอยปลดล็อกไปแล้วก็เราทำภารกิจสำเร็จ ก็ประมาณนี้เนี่ย อันนี้ที่ผมเล่นค้างไว้ อันนี้ทั่วไปนี่ปลา อันนี้หมวดหมวดหมู่ของ ตัว ฉายาไง อ่าโอเค เอ๊ะเราจะไปดูตรงนี้ตรงไหนนะอ๋อนี่ไง โจมตีสามพันห้า อืม เฮ้ย skill อืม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 เดี๋ยวนะ เราต้องดูตรงไหนวะ ตืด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  ผมนี่งงเลยครับ เนี่ย ของรางวัลแม่งเต็มไปหมดอ่ะ เดี๋ยวนะเราไปฝึกฝนดิ นี่ไง อืมเข้าใจแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปควบเอาควบคุมก่อน มาบเข้าให้ ควบคุมอีกรอบหนึ่ง สวยแล้วก็เอาความสมาธิ อืม โอเคอีกรอบหนึ่งสมาธิ นั้นแหละอ่ะแค่นี้ก่อน โดยประมาณโอเคหลักสามร้อยก็น่าจะไหวอยู่ไปเดี๋ยวเราไปตกปลากัน ที่เราตกปลาค้างไว้อันนี้จะเป็น คาร์นิวัลสีม่วงคืออะไรวะลืมไปหมดแล้วเนี่ยคุณ เฮ้ย มันน่าจะเป็นแบบพิเศษปะวะ อืมเอาแบบธรรมดาก่อนดีกว่าเพิ่งเริ่มเล่นเนี่ย อืม อันนี้อันนี้เป็นอันนี้เป็นแมปแรกเลยที่เราจะได้เล่นนะครับถ้าทุกคนแบบ โดดมาเล่นนะ ครั้งแรกเลยเราจะเนี่ยแม่น้ำวาโพเอยเนี่ยแก่งน้ำเชี่ยวมันจะไล่ค่อยๆไล่ขึ้นไปแล้วก็พรีเมียม โอเคไป อันนี้จะเป็นฉากที่สอง ท่าเรือมรกตไหม เดี๋ยวท่าเรือมรกตแล้วกัน นี่ข้อมูลตกปลานะครับที่เป็นปลาเราที่ที่เคยตกได้อันนี้เราก็ขาดไปเยอะอยู่นั้นเราขาดอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าห้าพันห้าสายพันไปไปลองดู โอเค ไม่สนใจแล้ว มันจะมีฟองอากาศขึ้นมาทุกคนเราก็ต้องกะทีดีน้ำหนัก เอาปัก เอาแบบ สักประมาณนี้เอ้า โอเคแล้วก็รอนิดนึง มันจะสั่นเว้ย ปึ๊บนี่เรากดค้างแล้วก็กดหยุดอีกทีนึง ขึงไว้แล้วก็หมุนรอบ ยืดหมุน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 แถบสีแดงจะเป็นพลังของปลาไงข้างบน เสร็จชั้นเรียบร้อย ปลาปักเป้า <laughs> ปลาปักเป้าทากิฟุฟุงุอืม อืม ขายไป ไม่สนใจ ไปตกปลาต่อเอาเอาอีกทีหนึ่งกดซ้ายขวานี่คือแบบ เลื่อนเบ็ดเลื่อนเบ็ด ปึ๊บสวย โอ้โหไม่แม่นเว้ย รอมันสั่นนี่แล้วกดค้างแล้วก็กดหยุดแล้วก็หมุนจ้าหมุนลอก เฮ้ยแกจะมาสู้มือฉันหรือ เสร็จฉันละ โอ้โหโอ้โหโอ้โหแบบนี้ต้องปล่อย แล้วก็กดหยุดแล้วก็หมุนโอ้ไอ้สู้มือจังวะเฮ้ย ลากไปไกลซะด้วยนะ มึงไม่ลากไปสุดทะเลเลยไหลเวน อันนี้ จับย่างกินให้หมดปลาพวกนี้นี่ โอ้สุดยอดไปเลย ปลามงคีบฟ้าจ้าปลาได้สายพันธุ์ใหม่นี่ สวยสวยใส่อควาเรียม นะ ทางไหนล่ะ เอาสักประมาณนี้แล้วกัน ปึ๊บมา เดี๋ยวรอมันสั่นก่อน เออหยุด มานี่ มานี่ สู้มือจังล่ะสู้มือจังล่ะหยุดมา ส้มยืด อันนี้ปลายืดฮะอะไรนะ เสร็จชั้นเรียบร้อย yes ในสายพันธุ์ใหม่อีกแล้ว ปลานกขุนทองหัวโหนกโอเค สวย มาเรื่อยๆเลยเลยอีกสามสายพันธุ์แล้วทุกคนใส่อควาเรียม โอเคตกต่อ มา ต่อไปทางนู้นเหรอ ปึ๊บ สวยไม่น่าจะถึงปะโอ้ไม่ได้ใกล้เคียงเลย ปุ๊บมา มานี่ อืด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 หมุนจ้าแล้วก็ปล่อยมัน เอาสัก ประมาณนี้มา มานี่ จะได้หมุนนานๆหน่อย โยกคันเบ็ดโยกโยกโยกซ้ายโยกขวา อึ๊บ อืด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  สู้มือจังละพ่อ นี่พลังมันหมดแล้วนะแต่มันแบบยังสู้มืออยู่เลย หมุนช้าๆได้พาเล็บงาม <laughs> เสร็จฉันละ สายพันธุ์ใหม่อีกไหม อ่าไม่ใช่ อืมขายไปเลย เอาตังค์ ตกปลาต่อ ทางไหนดีล่ะ ตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บ แม่นยำ ปึ๊บ มาเนี่ย สู้มือเหรอสู้มือเหรอ ต้องให้แบบให้รถมันให้มีแบบพลังของความตึงของเบ็ดมันลดไปประมาณกลางๆแล้วค่อยหมุนขึ้นมาใหม่ นะ เรียบร้อย เสร็จชั้น <laughs> ปลาชิคเก้นกรัน ปลาอะไรวะ ได้สายพันธุ์ใหม่อีกแล้วอ่ะเออสวยสวย เหลืออีกสองตัวแล้วทุกคน อืมขายไปเลย ปลาไม่เท่อะไม่เก็บ <laughs> เกี่ยวกันไหมเนี่ยมามาเนี่ยมาเนี่ยปึ๊บ โอ้ไม่แม่นเลย อึ๊บ มา อืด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 หมุนแบบรัวๆ อืมไอ้บ้าเอ้ย เอ้ย ขึ้นเร็วจังวะ ความตึงของสายเบ็ดเนี่ย เรียบร้อย มาสายพันธุ์ใหม่ไหม ปลาวัวหางตัดเนี่ยได้สายพันธุ์ใหม่อีกแล้วจ้า สวยงาม ตัวสุดท้ายเป็นปลาจวดขาวทุกคนมา ขายไปเลย มามานี่มานี่ไอปลาจวดขาว แกอยู่ไหนสิ เสร็จฉันละ สวย โอ้ยมันดำมันดำน้ำลงไปด้วย มานี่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  มานี่มานี่ ปล่อยมันลากไป โอ้ย อือหือ สู้มือไว้สู้มือไว้ กูลากไกลด้วยนะห้าสิบเมตรแล้วอะ กลับมาก่อนมันจะไปไหน เฮ้ย หมดแล้วพลังมันอะ มองเท่งเรียบร้อย เสร็จฉันละแก เฮ้ย มานี่มึงพลังมึงหมดแล้วมึงจะสู้มือกูไปไหนวะเออจบ โอ้ย ปลานกขุนทองหัวโหนก อืมขายไป ไปเต่าต่อ ตัวสุดท้ายมันต้องได้สิ ฮึบ โอ้ยไม่ได้แม่นเลย ฮึบ มานี่ นี่ไกลฝั่งเรียบหมุนแม่งเลย อือ จบจบมันจบแล้วนะคิน มาเนี่ย สวยงามตามท้องเรื่อง โอ้โห ขายไป ตกยากตกเย็นหนึ่งวะไอ้ปลาตัวสุดท้ายนะฮะ สวย มับ นึบหยุดซะ ปลายืด ฉันสั่งให้แกยืดหยุดแบบไม่มีอะไรแกล้ง โอ้ยขยันดึงขึ้นไอ้เวน มึงเป็นเมกาโลดอนหรือไงนะฮะ เออ ฟังหมดแล้วมานี่จบแล้วมึงจบแล้ว เรียบร้อย สวย ได้ไหม ปลาช่อนทะเล อืม ได้รับชิ้นส่วนลักกี้ โอเค เนี่ยไอตัวตัวอักษรที่อยู่ใต้ชื่อเราใต้เลเวลเราเนี่ย เราได้ตัว P กับตัว G มาแล้ว มาตัวสุดท้ายไม่ได้ยากจังวะ อี อี ฮึบ หยุดซะดีๆ จบแล้วมัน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 จบแล้วอุ้ยนิดเดียว ไม่รอดหรอก เฮ้ยส่งสู้มือจังอะ กับเฮือกสุดท้ายอย่างงี้เหรอ จบ สำเร็จแล้วทุกคนเราตกได้ครบแล้วฮะปลาจวดขาวจ้า จบ ปลดล็อกระดับมันอ่านว่าอะไรนาเมด คุณจะได้จับปลาในท่าเรือมรกต เออถุยคุณได้จับปลาในท่าเรือมรกตครบทุกสายพันธุ์แล้วปลาในเม็ดจะปรากฏตัวลองจับให้ได้เพื่อพิชิตจุดตกปลานี้ปลาฉลามนี่หว่าเนี่ย <laughs> โอเคสวยไปดูสมุดภาพกันทุกคน <laughs> รับของรางวัลก่อน นี่ ก็ไม่มีอะไรที่เหลือก็ เรายังไม่ได้ ยังไม่ได้ไปตกกันอะพูดง่ายๆนะเดี๋ยวก็ต้องไปตกให้มันครบแหละนี่ครบทุกสายพันธุ์จ้าเป็นไง สวยงามตามท้องเรื่อง ใส่อควาเรียมไปเตรียมตัวขาย <laughs> ไปกลับไปหน้าเมนูกันเราอ่าอันนี้ก็จะเป็น อันนี้เสร็จแล้วถ้าเรือมรกตนะมันจะมีเนี่ยตกบอสตกอะไรเนี่ย เป็นไงวะ โอ้โห ปลาช่อนดำยักษ์ว่างั้น โอ้โหปลาอะไรวะเนี่ย อันนี้อะไร อืม อันนี้บอส การตกปลาบอสของฉันโอ้โห มีปลาวาฬด้วย ล็อกเนสก็มี อะไรวะเนี่ย มึงใช่ปลาจริงปะเนี่ย โอ้โหเฮ้ย จะบ้าตาย นี่จุดตกปลาเทพอะไรวะนะ โอ้โหนี่มันอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวค่อยเอาไว้รอบหน้าแล้วกันนะทุกคน <laughs> นะก็ประมาณนี้แหละหลังจากที่ไม่ได้เล่นนานนะครับตั้งสิบปีก็กลับมาเล่นอีกรอบนึงเนื่องจากไม่มีเกมอะไรเล่นนั่นเองนะครับทุกคน มารับของรางวัลสักครู่ ไป ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ อยากโหลดมาเล่นก็ชื่อเกมว่า Superstar Fishing นะครับตกปลามหาสนุกนะครับก็เป็นเกมที่เล่นง่ายๆสนุกๆนะครับมีให้ตีบวกอุปกรณ์แต่งตัว ตัวละครเรานู่นนี่นั่นนะก็ ผมจะไม่บอกว่ามันดียังไงแล้วกันให้ทุกคนมาสัมผัสเองนะครับให้ทุกคนมาลองเล่นกันเองนะจะได้รู้ว่ามันสนุก แบบที่ผมพูดไปหรือเปล่านะครับถ้า มันไม่ตรงใจใครก็ ต้อง ขออภัยด้วยแล้วกันนะแต่มันเปิดว่ามันตรงใจผมเฉยๆนะตอนนั้นแล้วยิ่งตอนเมื่อสิบปีที่แล้วแม่งโคตรสนุกอ่ะ <laughs> ผมเล่นแบบทั้งวันทั้งคืนอ่ะอืมก็ประมาณนี้ครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากทุกคนดูคลิปนี้ให้จบด้วยถ้าใครดูจบถึงตรงนี้ก็ขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับทุกคนจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับเสียรักนะจุ๊บๆมบ